เราได้ผลเพราะเราทำเหตุที่สมควรต่างหากล่ะไม่ใช่ได้ผลเพราะขอ นิสัยขี้ขอไม่ใช่ชาวพุทธนะ ชาวพุทธเป็นนิสัยที่ต้องต่อสู้เข้มแข็งเอาตัวรอดให้ได้ พวกเราทำไมใจมันไม่เข้มแข็ง มันยังรู้สึกว่าชีวิตเนี้ย ยังมีความสุขความสบายยังมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ยังมีสิ่งเร้าที่น่าสนใจอยู่ โลกนี้น่าสนใจโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะ มันไม่ได้เห็นว่าโลกนี้ทุกข์นะ เพราะงั้นไอ้ความเข้มแข็งที่จะออกจากโลกเนี้ยมันนิดเดียวมันน้อยนะ เวลาจะมาวัดทีก็ขยันที นะพอคล้อยหลังหลวงพ่อไปแล้วก็ขี้เกียจเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าปฏิบัติมาเท่านั้นปีเท่านี้ปีเมื่อไหร่จะได้ผล ปฏิบัติมาสิบปียี่สิบปีอะนับชั่วโมงที่ปฏิบัติมาเท่าไหร่อะ ช่วงเวลาที่มีสติมันเท่าไหร่ ช่วงเวลาขาดสติมันเท่าไหร่ เนี่ย จะมานับชั่วโมงว่าเริ่มฟังเทศหลวงพ่อเมื่อปีนั้นปีนี้อะไรเงี้ยแค่นั้นไม่ได้นะ ต้องดูว่าชั่วโมงที่เรามีสติเท่าไหร่ชั่วโมงที่ขาดสติเท่าไหร่ สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆเลย แล้วไอ้ชั่วโมงที่มันมีสติมันเพิ่มขึ้นไหมกุศลมันเจริญขึ้นไหม มีสติเมื่อไหร่ก็มีกุศลเมื่อนั้นแหละ มีบ่อยไหมหรือนานๆจะรู้สึกตัวที นานๆจะคิดถึงการปฏิบัติสักทีนะ อย่างนั้นก็ทำสังกตายไปอย่างนั้นเอง นะโบราณเขามีคำหนึ่งนะบอกทำบุญเอาหน้าภาวนากันตายเคยได้ยินไหม ทำบุญเอาหน้าอย่างเวลาจะทำบุญทำทานต้องหันซ้ายหันขวามีคนเห็นไหมถ้ามีคนเห็นแล้วค่อยทำ เนี่ยทำเอาหน้า ภาวนากันตายก็คืออยู่ชูเนี่ยไม่ทำหรอกไม่ภาวนาหรอก กำลังขึ้นเรือบินแล้วนะเครื่องบินกำลังโดนพายุโคลงเคลงโคลงเคลงเอาพุทโธพุทโธพุทโธ อย่างเงี้ยเรียกภาวนากันตายนะ ไม่ได้ของดีหรอก ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่หรอก แต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะ สะสมของเราไป